มานี่สิ ข้าจะบอกให้ ข้าไม่ได้คิดแง่นั้นกับพี่ใหญ่ แต่ข้าคิดกับเจ้า
如途经过万年的雪落，他也一颗双眸光成河。说来仿若前尘曾爱过。
คุยกันเป็นอย่างไร คำพูดของหนานซุยเย่ข้าเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก นี่เจ้าโมโหหรือ
ไม่ได้โมโห
วันนี้ยังจะลงจากเขาหรือไม่
ก็ลงสิทำไมถึงจะไม่ลงล่ะ
ยังบอกว่าไม่โมโหอีก ปกติเซี่ยเสวียเฉิน ไม่พูดแบบนี้หรอก
เจ้าไม่อยากไปก็ช่าง
ไปสิ ต่อให้ลงดาบก็ไป <laughs> เจ้าจะพาข้าลงเขาแบบนี้ เป็นที่จับตามองของทุกคนคงไม่ดีกระมัง เจ้าไม่ฆ่าข้า เจ้าตำหนักสู้ผู้นั้นก็ไม่พอใจมากแล้ว บัดนี้ข้าถูกกำจัดวรยุทธ์มาร เป็นแค่เผ่าวิญญาณทั่วไปแล้ว ผาสูงชันขนาดนี้ ข้าดูแล้วก็ชักกลัวขึ้นนิดๆ เพียงแต่เซี่ยเสวียเฉิน ข้านึกวิธีดีๆหนีสายตาคนอื่นขึ้นมาได้
เจ้า
เป็นอย่างไรไม่มีคนเห็นแล้ว
ครั้งหน้าทำแบบนี้ข้าปล่อยตกนะ
ข้าไม่อยากให้เจ้าลำบากใจ คนในเมืองที่รู้จักเจ้ามีตั้งเยอะ คืนนี้เป็นเวลาของเจ้ากับข้า ข้าไม่อยากถูกคนอื่นรบกวน เรียบร้อย แบบนี้ก็ไม่มีใครจำเจ้าได้แล้ว ไปเถอะ
เชิญเลยค่ะลองดูได้ค่ะลองชมกันได้เลยนะคะ สนุกจังเลยนะว้าวสุดยอดไปเลย
เจ้าตบมือของใครเนี่ย
น่ากินจังเลยนะ ไปกันไปกัน เชิญเลยนะ เลยนะคะ นี่เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เพิ่มความยากเอาไหม
ได้เลย
เอาล่ะดูให้ดีนะ
สนุกมาก
ตาแรก
เอา
ตาที่สอง
สุดยอด
มีดอยู่คนยังอยู่ สองมีดบินพร้อมกัน
ข้าก็หลอกคนเป็นนะได้ไปเลยนะ
เจ้ารู้ไหมว่าทางงานในโลกมนุษย์ต้องโดนทุบตี
เจ้ารู้ได้อย่างไร เจ้าเคยโดนทุบตีหรือ จริงหรือเปล่าเนี่ย เจ้าเคยโดนทุบตีมาก่อนหรือ เอ้า อะเจ้าบอกข้ามาสิตบะเจ้าสูงล้ำใครกล้าทำร้ายเจ้า
แค่เรื่องเก่าในวัยเด็กห้ามพูดถึง
ไม่พูดก็ไม่พูด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเจ้าในตอนนี้
ขนมจ้า ขนมไหมจ้า
ขนมล่ะ
ขนมจ้า ขนม ขนมเพิ่งออกจากเตาแม่นางลองชิมดู
อันนี้ อันนี้ อันนี้งั้นเอาหมดเลย
<laughs> ได้เลย
นี่อันนี้
ชอบกินขนมมากเลยเหรอ
ข้าจะเอาวันนี้นะ
ตอนนั้นอยู่แดนมนุษย์ สิ่งแรกที่พี่ใหญ่ข้าพากิน ก็คือขนม เจ้าจ่ายเงินให้ใช่ไหม
อืม
ขนมก่อนได้นะคะขายเยอะแยะเลยจะดูครบเพลินก็ได้นะคะ
ตั้งแผงทำนายดวงตรงเชิงเขาเซียนเนี่ยนะ ช่างเป็นคนที่กล้าดีแท้ ท่านเป็นผู้บำเพ็ญเพียรหรือ ไม่เห็นเหมือนเลย
นี้เลยค่ะ
แม่นางพูดไม่ถูกต้องหากพูดถึงวิถีทำนายทายทักปุถุชนอย่างเราไม่แน่ว่าต้องด้อยกว่าผู้บำเพ็ญเพียรสูงส่ง
หมายถึงอย่างไร
พวกเขาแค่ทำนายดวงให้ผู้บำเพ็ญเพียร ผู้บำเพ็ญเพียรมีอายุขัยนานเท่าไหร่ ยาวนานเป็นร้อยเป็นพันปีเวลายาวนานต่อให้ผู้เหลวไหลแปรส่วนก็อาจจะตรงกับคำทำนายก็ได้ แต่ส่วนมนุษย์น่ะ มีชีวิตอยู่แค่ไม่กี่สิบปีไม่มีความอดทนแน่ หากทำนายไม่แม่น มิถึง1 เดือนรับรองมีคนมาตืบมารื้อแผงแน่
มีเหตุผลนะ
ใช่ เป็นต้นว่า จวนวินซิวในตำนานว่ากันว่าประมุขจวนมีความสามารถสูงล้ำทำนายชะตาทุกสรรพชีวิตได้นี่น่าเชื่อหรือไม่ <laughs> ไม่น่าเชื่อใช่ไหมหากเขามีฝีมือจริง ตอนนั้นจวนบรรพตวินซิลจะถูกเผ่าวิญญาณเข่นฆ่าในจวนได้หรือ แม่นางไม่ต้องมาอยากให้ทำนายอะไร
อืม บุพเพ
ข้าขอ8อักษร
8อักษร นี่ข้าไม่รู้แล้วล่ะ
อ๋อเขียนอ่านไม่เป็น เอาเถอะ เอางี้แม่นาง โยนเหรียญทองแดงลงบนโต๊ะได้ไหมข้าจะตีคำทำนายให้ อืม โอ้โหเป๊ะแม่นางเจ้ากำลังถลำตัวในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน
ใช่แล้ว
อืม
จากที่ท่านดูแล้วความสัมพันธ์นี้จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่
อืม หมดทางเยียวยา
ฮะ
โอ้ยแม่นาง ความสัมพันธ์ของผู้เจ้าเดินมาถึงทางตันเขาว่าไม่สำเร็จหรอกคำโบราณว่าไหวเก่าไม่ไปใหม่ไม่มาไม่สู้เจ้าเพิ่มอีกไม่กี่อีแปะข้าจะดูความสัมพันธ์ต่อไปให้อุ๊ย
เหลวไหลสิ้นดี
ใจหายแวบ
ข้าว่าเจ้าทายส่งเดชแล้ว
มือใช่ไหม
ไม่ต้องรอ1 เดือนข้าจะรื้อแผงของเจ้าเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยเจ้าดิบมืออุ้ย คือ <coughs> พอดี ปวดไหล่ไงยักยกไหล่ ยักไหล่เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรนะจริงๆคือ
ขอโทษด้วย
อ้าวหวาน <laughs> เออตามแผนที่วางไว้
เออ ข้าอธิบายได้นะ
ปาคืนนี้อีกยาว
ข้าถามเจ้า ทำไมต้องรื้อแผงของเขาด้วย
ก็ข้าไม่ชอบที่เขาทำนายนี่นะ
เขาเป็นแค่คนธรรมดา
ข้าก็เป็นแค่คนธรรมดา ข้ากับเขาเห็นได้ชัดว่าฝีมือสูสีกัน
กำจัดวรยุทธ์มารทิ้งแต่เจ้าอย่างร้าย
ก็ข้าเป็นคนแบบนี้จะให้ข้าสงบเสงี่ยมนะ1,000 ปียังไม่พอเลย ดังนั้น <laughs> เจ้าต้องจับตาดูข้าให้ดีแล้วล่ะ
ชอบไหม
ไม่ชอบ
จริงเหรอ
<laughs> ล้อเล่น
เออท่านจะกินอะไรดี
บะหมี่เจสองชาม
ได้เลยท่านรอเดี๋ยว
ขอบคุณ
ดูเจ้าคุ้นเคยกับพ่อค้าร้านนี้ดี มาบ่อยหรือ
เมื่อก่อนมาบ่อย เพียงแต่ เหมือนเถ้าแก่เปลี่ยนคนแล้ว
บะหมี่เจสองชามขอรับ
อ๋อ ขอบคุณนะ
<laughs> อ้าว ขอบคุณแม่นางที่ช่วยท่านพ่อข้าไว้บะหมี่สองชามนี้ให้ข้าเลี้ยงพวกท่าน
บิดาท่านหรือ
แม่นางจำได้หรือไม่เมื่อ2-3 วันก่อนได้ช่วยคนชราที่โดนโจรขโมยถุงเงินบนท้องถนน
เงินข้าหายไปแล้ว
เจ้าควรยินดีที่อยู่บนดินแดนมนุษย์ ไม่อย่างนั้นเจ้าตายไปแล้ว
ไว้ชีวิตข้าด้วย
ไปซะ
ขอบคุณมากแม่นาง
ท่านผู้เฒ่า อายุมากแล้วทำไมออกมาซื้อยาเอง ที่บ้านไม่มีคนหรือ
ที่บ้านมีลูกชายอยู่
ลูกทรพี
แม่นางเจ้าเข้าใจผิดแล้วข้าป่วยมานาน เงินเก็บของที่บ้านใช้หมดแล้วเพื่อหาเงินให้ข้าซื้อยา ลูกของข้าเปิดร้านทั้งวันทั้งคืน ข้าไม่อยากให้เขายุ่งยากเลยมาซื้อยาเอง
ไม่เป็นไรแล้ว ผู้เฒ่าท่านนั้น คือบิดาของท่านหรือ
นั่นคือท่านพ่อของข้าหลังท่านพ่อกลับมาเล่าเรื่องที่แม่นางช่วยเขาให้ฟัง การแต่งตัวท่าทางอายุรูปร่างหน้าตาข้าจดจำไว้ในใจ ข้าขอขอบคุณแม่นางแทนพ่อข้าอีกครั้ง
ไม่เป็นไร
แล้วก็ลูกสาวข้าพอท่านปู่เล่าเรื่องก็บอกว่าจะเป็นจอมยุทธเหมือนกับแม่นาง เสี่ยวเฟิง มานี่มา เด็กคนนี้ขี้อายไม่กล้ามาเจอพวกท่าน แม่นาง ท่านกับคนของท่าน
อ๋อ สามีข้าเอง
อ๋อ ท่านกับสามีเองหรือต่อไปมาได้เลยมาที่นี่กินบะหมี่ได้เลยไม่เก็บเงิน
ในเมื่อท่านพูดแบบนี้ พวกเราก็ไม่เกรงใจแล้ว
<laughs> ไม่ต้องเกรงใจท่านกินให้อร่อยนะ
รีบกินเถอะ อาศัยบุญเจ้า กินบะหมี่ไม่ต้องจ่ายเงิน
เซี่ยเสว่เฉิน คืนนี้ ข้าได้เห็นแดนมนุษย์ที่แท้จริงแล้ว มันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เหมือนว่า ก็ไม่ได้แย่นัก
เสี่ยวเฟิงดูดอกไม้ไฟสิ
ครั้งก่อนที่ข้าดูดอกไม้ไฟ ยังเป็นเมื่อ10 ปีก่อน
คนคนนั้นสำคัญสำหรับเจ้ามากเหรอ พี่ใหญ่ของเจ้านะ
สำคัญสิ สำคัญมากด้วย
แล้วเจ้ามั่นใจไหมว่าเจ้าแยกข้ากับเขาได้จริงๆ
ข้ามีวิธีแยกแยะง่ายๆแต่แม่นยำมากอยู่วิธีหนึ่ง รู้ไหมว่าคืออะไร มานี่สิ ข้าจะบอกให้ ข้าไม่ได้คิดแง่นั้นกับพี่ใหญ่ แต่ข้าคิดกับเจ้า
如途经过万年的雪落，他也一颗双眸光成河。说来仿若前尘曾爱过，若不然，怎忍得彼此眼波？苍夜满歌评烛观
ถึงแดนมนุษย์จะคึกคัก
月色，
แต่เข้านอนเร็วไปหน่อย
眼睛上盼的
ยามจื่อยังนับว่าเร็วเหรอ
成熟。
ก็แค่คิดว่ามันน่าเสียดายนะ
你
เสียดายอะไร
如暖风
ไปเที่ยวจบลงแล้ว นักโทษของเมืองโอบหิมะควรกลับเข้าคุกเหมัน
千山经过
เจ้าไม่ต้องกลับไป
แล้วข้าควรไปที่ไหนล่ะ อยู่ในหอชุยเสวียนน่ะเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ข้าให้คนเตรียมที่พักให้เจ้า
จริงๆแล้ว ข้าอยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญ แล้วข้าก็ไม่สนใจ ที่สำคัญก็คือ ในใจของเจ้า ข้าอยู่ต่อในฐานะอะไร
只因情向我，只因你如昨，芳华灼。
ได้แอบมีความสุขตั้งนาน ข้าพอใจมากแล้ว
请随我
แต่ข้ายิ่งหวังว่า เจ้าจะตอบข้าเร็วกว่านี้ ว่าในใจเจ้าข้าเป็นอะไรกันแน่
心听你仿若桃花千朵。历经过山长水阔人谈笑自若，只因情向我，只因你如昨，芳华灼灼。只因情向我，只因你如昨，为我一朵。
งั้นข้าไปละ
ไม่คิดว่าท่านจะติดใจฟุ้งซ่าน ข้ามาอยู่ใกล้ๆยังไม่สังเกตเห็น
ผู้อาวุโสพูดมาได้ตามตรงเลย
<sighs> เสวียเฉิน ข้าเฝ้ามองท่านมาตั้งแต่เล็กจนโต ท่านอย่าหลอกข้าเลย มู่เสวียนหลิงนี่ ท่านทำต่อนางไม่ธรรมดา ท่านดูเมืองโอพิมะในยามค่ำคืนยังสงบเงียบขนาดนี้ แต่กลับมีคลื่นใต้น้ำปั่นป่วนมากมาย ท่านรู้ดี ปกป้องคนของเมืองโอพิมะเป็นหน้าที่ของท่าน ภายหน้ายังต้องปกป้องพันธมิตรเซียน ปกป้องเผ่ามนุษย์ มู่เสวียนหลิงเทียบกับหน้าที่ของเจ้าเมืองแล้ว อันไหนเบาอันไหนหนัก ท่านน่าจะรู้ดีกว่าข้า
แต่ตลอดที่ผ่านมา นางไม่เคยทำอะไรผิด และช่วยข้ามาตลอด ผู้อาวุโส ใต้ล่ากับคนคนหนึ่ง มันขัดกันจริงๆเหรอ หากไม่ใช่มู่เสวียนหลิง แต่เป็นท่านพ่อ เป็นท่านเอง เป็นศิษย์คนอื่นๆของเมืองโอพิมะ หรือชาวบ้านตรงเชิงเขา ตอนที่ต้องตัดสินใจเลือก ข้าก็ควรจะทอดทิ้งพวกท่านเหรอ1 คน 100 คน 10,000 คน หากเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณค่าชีวิตควรเปรียบเทียบอย่างไร เสียสละส่วนน้อย ปกป้องส่วนมาก เป็นหลักการที่ถูกต้องจริงๆเหรอ
โพธิจิตท่าน กำลังสั่นคลอน
ใช่ ข้าสับสน
วิถีธรรมเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและอุปสรรค ผู้ที่ฝึกจะต้องค่อยๆเดินไปเพียงลำพัง หลักการนี้ตกทอดมาแต่โบราณ
หลักการที่ตกทอดมาต้องถูกต้องเสมอเหรอ ผู้อาวุโสวางใจ ข้าก็แค่สับสน หน้าที่ของข้า ต้องรับผิดชอบแน่ ดวงจันทร์ลอยสูงแล้ว ข้ากับสวนสิ้นนัดหมายกันจะปกป้องหอคอยมุกให้ดี ข้าควรไปได้แล้ว
เจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือ
ดินแดนมนุษย์ช่างพิลึกดีนะ พวกท่านจะให้ข้าทำตามกฎ ตอนนี้ข้าทำตามแล้ว คนที่แปลกใจก็คือพวกท่านอีก
ในเมื่อเจ้ากลับมาแล้ว ก็ทำตัวให้ดีๆเถอะ
ศิษย์พี่จะไปเช่นนี้หรือ แม้แต่เขตต้องห้ามก็ไม่มี ท่านวางใจในตัวข้าเกินไปแล้ว หรือว่าคิดว่าวรยุทธ์มารข้าสูญสิ้น กลายเป็นคนไร้ประโยชน์ จึงไม่มีภัยคุกคามอีก
เจ้าทำแบบนี้ข้าก็เพิ่งเคยเห็น
พูดได้ง่าย มา ตั้งใจเอามาให้นะ
นี่
เจ้าเมืองพวกท่านเป็นคนออกเงิน ไม่นับว่าข้าติดสินบน นับว่าเป็นน้ำใจจากศิษย์น้องหญิงแล้วกันนะ ขอบคุณที่พวกท่านดูแลข้าก่อนหน้านี้ รับเอาไว้เถอะ ศิษย์พี่
คือ ต่อให้รับไว้ หากเจ้าก่อเรื่องพวกเรายังรายงานอยู่ดี
นั่นมันแน่อยู่แล้ว
ไปเถอะ
ศิษย์พี่เดินดีๆล่ะ มี1,000 ปีจริงๆก็คงดี เพราะเขาคือซางฉี จะรามือง่ายๆหรือ ทำไมขาเป๋แล้วล่ะ
อยู่แดนมนุษย์ เจ้าเที่ยวเล่นมีความสุขดีไหม เจ้าเจอกับอาจารย์แล้วทำแบบนี้หรือ
ท่านมาแล้ว
10 ปีในแดนมืดเจ้าน่าจะรู้ จุดจบของการทรยศ
ในตอนที่ข้าตัดสินใจ ได้นึกถึงผลที่จะตามมาแล้ว
เจ้าเป็นศิษย์ที่ข้าภูมิใจที่สุด ข้าจะให้โอกาสเจ้าได้เลือกอีกครั้ง คิดดูให้ดีๆ สรุปจะตามข้ากลับไปแดนอันธการ หรือว่า หลังจากที่ข้าฆ่าทุกคนที่นี่ เจ้าค่อยกลับไปกับข้า
มีเผ่าวิญญาณเข้ามาในค่ายกลทำไมไม่มีการแจ้งเตือน มู่เสวียนหลิง ซางฉี
เจ้าคือหนานซุยเย่ ค่ายกลในเมืองก็เป็นเจ้าที่กลางขึ้นสิไม่เลวเลย
ข้าไม่ยุ่งว่าเจ้าจะทำอะไร แต่ต้องปล่อยมู่เสวียนหลิง
ลำพังเจ้า คงขวางข้าไว้ไม่ได้
หนานซุยเย่ ท่านเป็นอะไรไป
เปิดค่ายกลหวนกลับ ต้องบาดเจ็บบ้าง แต่ไม่มีทางตาย
ค่ายกลหวนกลับ
โลกในพัดพับ ขังซางฉีไว้ได้ชั่วคราวแต่ไม่ใช่แผนระยะยาว เวลาเร่งด่วน ข้าจะต้องตั้งค่ายกล ส่งเจ้าไปจากเมืองโอบหิมะ
ด้วยพลังซางฉีท่านขังเขาไม่ได้หรอกไม่ต้องสนข้า
เจ้าวรยุทธ์มารสูญสิ้นเอาชีวิตรอดได้ยาก ถูกเขาจับตัวกลับไปแดนมืดต่อให้ไม่ตายก็ตายทั้งเป็น
ข้าชินมานานแล้วนี่คือชะตากรรมของข้าไม่เกี่ยวกับท่านไม่ควรทำให้ท่านเดือดร้อน
เจ้าทำอะไร
ปล่อยเขาไปข้าจะกลับไปกับท่าน
อยู่บนแดนมนุษย์มานานไม่ได้เรียนรู้อะไรเท่าไหร่กลับยิ่งค่อยๆไร้อนาคต
เขาไม่ใช่คนของพันธมิตรเซียนไม่เป็นภัยคุกคามต่อท่านหรอก อย่าฆ่าเขานะ